วันนี้พาไปเที่ยวกันนะครับที่ประเทศเวียดนามฮะกับบานาฮิลแล้วก็ดานังนั่นเองครับเริ่มต้นจากการขึ้นกระเช้ากันก่อนเลยนะฮะบอกเลยว่าตอนอยู่ข้างล่างนี่ร้อนมากนะครับแต่พอขึ้นไปก็เย็นเด้อแล้วพอขึ้นมาถึงนะครับเราก็จะเจอนี่ฮะซุ้มเล่นเกมแบบนี้นะครับแล้วเราเดินผ่านนะครับเขาก็จะเรียกเราเล่นเกมนะครับเรียกเป็นภาษาไทยด้วยนะฮะพูดไทยชัดกว่ากูอีกนะครับไม่เล่นเกมเหรอคะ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 เราใจแข็งครับไม่เล่นฮะ <laughs> เดินต่อมานะครับก็จะเจอแก้วเบียร์แก้วใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีชิงช้านะฮะไม่รู้ว่าเรียกชิงช้าอะไรเหมือนกันนะครับเป็นชิงช้าหมุนๆแต่ว่าวันนั้นมันปิดนะฮะอดเลย นอนบนบานาฮิลหนึ่งคืนนะครับที่โรงแรมเมอร์เคียวครับเช็คอินเสร็จแล้วเราก็เดินเล่นกันต่อนะครับบอกเลยว่าบานาฮิลสวยตาแตกมากครับแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยใครมาบานาฮิลนอนสักคืนฮะตรงนี้เป็นจุดชมบานาฮิลนะครับเห็นบานาฮิลทั้งหมดเลยนะครับสวยมากอากาศดีด้วย ตื่นเช้ามาอีกวันนะครับไปถ่ายรูปที่สะพานมือกันเขาบอกมาตอนเช้าแล้วคนจะน้อยนะครับ มันก็น้อยแหละ แล้วมั้งวิวสวยบรรยากาศโคตรดี แล้วก็มาเล่นสวนสนุกในร่มกันต่อนะครับ อันนี้สนุกดีเหมือนเราตกตึกนะครับ แต่ว่าเล่นไปก็เสียวหำดีเหมือนกันฮะ ลงมาจากบานาฮิลนะครับ ก็มากินข้าวมันไก่ทอดครับ น้องเขาก็ยกมาให้ครับ แต่ไม่ใช่ของกูฮะ พอเห็นข้าวมันไก่นะครับร้องเลยอีเหี้ยใหญ่มาก รสชาติดีอร่อยจุกฮะ แล้วก็มานอนในเมืองดานังอีกหนึ่งคืนนะครับ วิวแม่น้ำในราคา 1,200 บาท ราคาน่ารัก happy พอตกเย็นนะครับ เราก็มานั่งชิลๆริมทะเลกันนะฮะกับหาดหมีเขวนะ ถ้าออกเสียงผิดขอโทษด้วยนะครับ ชื่อร้านบีชเบียร์นะครับ บรรยากาศดีมาก ใครมาดานังนะครับ ต้องมากินซีฟู้ดที่ตลาด night market ครับ โคตรถูก สามารถกินกุ้งมังกรได้ในราคาหลักร้อยนะครับทำเสร็จแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ กินเข้าไปคำแรกร้องเลยครับ ร้อน ก่อนกลับไทยนะครับ มาแวะคาเฟ่ริมทะเลครับ บอกเลยว่าร้อนมากฮะ แต่ถ่ายรูปสวยมากครับ ไหนๆก็จะกลับประเทศไทยแล้วนะครับ แวะกินข้าวอีกสักมื้อฮะ ไอเนื้อนี่อร่อยมากฮะ อันนี้จำไม่ได้เรียกว่าอะไรครับ พออิ่มแล้วก็ไปสนามบินกลับบ้านกันดีกว่านะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้าครับ